คณะสงฆ์และเจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียได้ร่วมประกอบพิธีไหว้ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทยผ่านการถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น จากนั้นวัดพระธรรมกายจอร์เจียนะครับยังได้กราบอาราธนาคณะสงฆ์ทั่วรัฐจอร์เจียเพื่อมาร่วมสวดพระปาฏิโมกข์ประกอบด้วยคณะสงฆ์จากประเทศศรีลังกา เมียนมา ลาว กัมพูชา เวียดนาม และประเทศไทยรวมทั้งสิ้น สิบสาม วัด โดยคณะสงฆ์ ยี่สิบเจ็ด รูปได้ทบทวนศีลสิกขา บทพระปาฏิโมกข์โดยพร้อมเพรียงกัน โดยมีพระเชษฐพลคุณชโว พรรษา สิบสอง วัดพระธรรมกายจอร์เจียเป็นผู้ทรงพระปาฏิโมกข์ จากนั้นเป็นพิธีถวายสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรสมบัติ กัลยาณมิตรสุนันท์วงศ์เกษมสิริ พิธีกล่าวคำถวายค่ายานพาหนะนะครับ โดยมีกัลยาณมิตรปัญญาวี กัลยาณมิตรเจเรมี่ กัลยาณมิตรยาสมิน กัลยาณมิตรเจมส์คาน เป็นประธานนำกล่าวครับ ส่วนพิธีถวายภัตตาหารโดยมีกัลยาณมิตรสิทธิชัย กัลยาณมิตรภัทรา กัลยาณมิตรวินส์ และครอบครัวเมฆพงศาธรเป็นประธาน พร้อมกันนี้คณะท่านประธานนะครับ ได้พร้อมใจกันถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ทั่วรัฐจอร์เจีย ในการนี้ผู้แทนคณะสงฆ์ได้กล่าวสมโภชนียกถานำมาซึ่งความปลื้มปิติใจ และร่วมกันประเคนภัตตาหารหวานข้าว ถวายแด่ทักขิไณยบุคคลอันประเสริฐ ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านครับ